กศน.อำเภอบ้านโฮ่ง รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอบ้านโฮ่งได้จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมการป้องกันทุจริตและการค้ามนุษย์ ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอบ้านโฮ่ง จัดโครงการอบรมพัฒนาบุคลากร การอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเตรียมความพร้อมของสถานศึกษา รับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ณ กศน.อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอบ้านโฮ่งจัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กิจกรรมการส่งเสริมการอ่าน และพัฒนาทักษะการเรียนรู้นักศึกษา กศน.อำเภอบ้านโฮ่ง ภายในกิจกรรม ยังมีพิธีการมอบกระเป๋าส่งเสริมการอ่าน ให้กับสมาชิกชมรมลำพูนคนรักการอ่าน ลำพูนรีดดิ้งคลับค่ะ ผลการดำเนินงาน กศน.หนองปลาสวาย ได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเด็ก ศูนย์ถึงหก ปี ได้แก่
ณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลหนองปลาสวาย
การเล่านิทานระบายสี ร้อยลูกปัด และยังมีการจัดกิจกรรมหลักสูตรขนมไทย โดยการทำขนมดอกจอก และในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลหนองปลาสวาย จัดโครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการลดขยะด้วยหลัก สาม อาร์ เอส ณ ศาลาอเนกประสงค์ บ้านหนองเจริญ และอีกกิจกรรมที่ได้จัดขึ้นนั้นคือ การจัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ ช่างก่อสร้าง โดยมีนายนิทัศน์ ฟั่นพยอม เป็นวิทยากรให้ความรู้ค่ะ การดำเนินงานของกศน.ศรีเตี้ย กศน.ศรีเตี้ย จัดโครงการพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมให้ความรู้และวิธีป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับประชาชนทั่วไปในเขตเทศบาลตำบลศรีเตี้ย จำนวน ยี่สิบ คน โดยมีนายทิติศักดิ์เขื่อนเพชร เป็นวิทยากรให้ความรู้ และยังมีการจัดกิจกรรมโครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพรูปแบบชั้นเรียน ช่างปูกระเบื้อง ณ กศน.ตำบลศรีเตี้ยค่ะ การดำเนินงานของกศน.ตำบลเหล่ายาว ได้มีการจัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการลดขยะด้วยหลัก สาม อาร์ เอส ณ ศาลาอเนกประสงค์ บ้านท้องฝาย และกศน.ตำบลเหล่ายาว ยังได้มีการจัดทำหลักสูตรทำสายคล้องหน้ากากอนามัยด้วยลูกปัด ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านทุ่งโป่ง ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น การจัดกิจกรรมของกศน.ตำบลเหล่ายาว ยังได้มีการจัดทำหลักสูตรขนมไทย โดยมีนางอภิชดาสมนาศักดิ์เป็นวิทยากรให้ความรู้ค่ะ ผลการดำเนินงานของกศน.ตำบลบ้านโฮ่ง กศน.ตำบลบ้านโฮ่ง จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมการทำหน้ากากผ้าเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และในทั้งนี้ กศน.ตำบลบ้านโฮ่ง ได้จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมให้ความรู้การป้องกันโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ บ้านห้วยกาญ ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนค่ะ ผลการดำเนินงานของกศน.ตำบลป่าภู ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเด็ก ศูนย์ถึงหก ปี โดยการเล่านิทานค่ะ ผลการดำเนินงานด้านการศึกษาตามอัธยาศัยของห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านโฮ่ง บรรณารักษ์ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านกิจกรรมสายคล้องแมสลูกปัด ณ บ้านหนังสือชุมชนบ้านผ้าฝ้าย
ที่ได้รับเกียรติได้ไปเป็นวิทยากร
และยังมีกิจกรรมในการให้ความรู้ การจัดโครงการเรียนรู้นอกสถานที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลเหล่ายาว โดยในกิจกรรมนั้นได้จัดกิจกรรมกลุ่มสันทนาการ โดยมีบรรณารักษ์และนางสาวพิชยาปัญโยนันท์ ครูกศน.ตำบลหนองป่าสวาย เป็นวิทยากรให้ความรู้ให้กับเด็กๆค่ะ